ทำอย่างไรเมื่อถูกฟ้องคดีหมิ่นประมาทเท่าฟังครับปัจจุบันเนี่ยการที่เราใช้มีโลกโซเชียลออนไลน์มากมายเนี่ยหลายๆครั้งการโพสต์หรือการอัปโหลดคอนเทนต์อะไรลงช่องทางต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ไปกระทบกระเทือนต่อสิทธิคนอื่นได้ ซึ่งการกระทำเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาทได้ครับผมคุณเคยไหมครับที่อยู่ดีคืนนึงเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณโกรธแค้นคนใดคนหนึ่งหรือคุณไม่ชอบคนใดคนหนึ่งคุณก็โพสต์หรือคุณเข้าไปคอมเมนต์อะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับแล้วข้อความเหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นการพาดพิงทำให้คนอื่นถูกดูหมิ่นเกลียดชังเนี่ยคุณอาจจะถูกฟ้องในคดีหมิ่นประมาทได้ เมื่อคุณโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทหรือคุณโดนแจ้งความคดีหมิ่นประมาทเนี่ยคุณควรทำยังไงบ้าง อย่างแรกครับ อันนี้ง่ายสุดคุณปรึกษาทนายครับผม อันนี้คือถ้าคุณปรึกษาทนายทุกอย่างจบแล้ว แต่กรณีที่คุณไม่ได้ปรึกษาทนายก่อน คุณต้องดูครับว่าคำฟ้องที่เขาฟ้องคุณมาเนี่ยไอการโพสต์ของคุณเนี่ยมันเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือเปล่า มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทยังไงใช่ไหมครับ อย่างแรกคือไอ้ข้อความของคุณเนี่ยมันระบุเจาะจงได้หรือเปล่า ถ้ามันระบุเจาะจงเป็นของใครคนใดคนหนึ่งได้ว่าอ่ะคุณว่าคนนั้นคนนี้อย่างนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าคุณค่อนข้างซวยแล้วนะฮะคุณอาจจะต้องโดนแบบฟ้องจริงๆแล้วอย่างที่2ข้อความนั้นเนี่ยมันเป็นข้อความที่ทำให้คนนั้นเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังหรือไม่ คุณดูตรงนี้ด้วยนะครับถ้ามี2องค์ประกอบครบถูกต้องตรงกันคุณผิดคดีหมิ่นประมาทแน่ๆผมจึงอยากแนะนำว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นคดีที่ยอมความได้คุณควรคุยกับเจ้าทุกข์ครับผมคุณควรคุยกับผู้เสียหายคุยกับคนฟ้องคุณแหละว่าขอโทษนะฉันทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ไปแล้วแล้วลองหาวิธีการเยียวยาดูครับผมว่าคุณสามารถทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างและผมไม่แนะนำนะครับให้คุณแบบอยู่ดีไปโพสต์ด่ามากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าไปอัปโหลดคอนเทนต์หรือถ่ายคำฟ้องมาแล้วก็ไปอัพลงแบบโซเชียลมีเดียของคุณหรือในกลุ่มไลน์ก็ตามอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันจะทำให้คดีสาขาเกิดขึ้นอีกมากมายคุณอาจต้องสู้หลายๆคดีนะครับเนาะเบื้องต้นก็อยากให้คุณปรึกษาทนายหรือว่าลองดูแล้วกันว่าข้อความนั้นเป็นข้อความหมิ่นประมาทหรือไม่